สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็เจอกับครูอีกเช่นเคยนะคะ ครูเดือนเพ็ญชัยฤทธิ์นะคะ วันนี้ก็มาเรียน ต่อนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ตัวประกอบของจำนวนนับการตัวหารร่วมมาก ตัวคูณร่วมน้อยนะคะ นักเรียน วันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวคูณร่วมน้อยนะคะ หรือคอรนอนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบตัวคูณร่วมก่อนนะคะ ตัวอย่างนะคะจำนวนนับที่หาร 2 ลงตัวคือ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 และก็จุดๆนะคะ จำนวนนับเหล่านี้เรียกว่าตัวคูณของ 2 นะคะ จำนวนนับที่ 3 หารลงตัวคือ 3 6 9 12 15 18 21 24 แล้วก็จุดๆนะคะจำนวนนับเหล่านี้เรียกว่าตัวคูณของ 3 นะคะจำนวนนับที่ 2 และ 3 หารลงตัว คือ 6 12 18 และก็จุดๆนะคะ เรียก 6 12 18 และจุดๆว่าตัวคูณร่วมของ 2 และ 3 นะคะนักเรียน ตัวคูณร่วมของจำนวนนับใดตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไป เป็นจำนวนนับที่หารจำนวนเหล่านั้นลงตัว ทีนี้มาดูตัวคูณร่วมน้อยนะคะ หรือคอรนอนะคะ การหาตัวคูณร่วมน้อยโดยวิธีหาผลคูณนะคะ ตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนการหาคำตอบ หาจำนวนนับที่ 6 หารลงตัวโดยหาผลคูณของ 6 ซึ่งได้แก่นะคะ 6 12 18 24 30 36 42 48 54 แล้วก็จุดๆนะคะ จุดๆนี้ก็คือถ้าเราคูณไปอีกมันก็จะมีอีกนะคะ นั่นก็คือผลคูณของ 6 ได้จากก็คือ1คูณ6ได้ 6 2คูณ6ได้ 12 3คูณ6ได้ 18 4คูณ6ได้ 24 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งจะเท่ากับ ที่ ครูพูดให้ฟัง ข้างต้นนะคะ เรียก 6 12 18 และ 24 ว่าพหุคูณของ 6 ค่ะนักเรียน การหาจำนวนนับที่ 9 หารลงตัวโดยหาผลคูณของ 9 ซึ่งได้แก่ 9 18 27 36 45 54 แล้วก็จุดๆนะคะ ผลคูณของ 9 ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับ เมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือเอา1คูณ9ได้ 9 นะคะ2คูณ9ได้ 18 3คูณ9ได้ 27 4คูณ9ได้ 36 5คูณ9ได้ 45 นะคะ แล้วก็จุดๆต่อไปอีกนะคะ ซึ่งเรียก 9 18 27 36 45 นี้ว่าพหุคูณของ 9 นะคะนักเรียน การหาจำนวนนับที่ 6 และ 9 หารลงตัวโดยพิจารณาผลคูณในข้อ 1 และข้อ 2 ที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ซึ่งผลคูณที่ซ้ำกันก็จะได้แก่ 18 36 แล้วก็ 54 แล้วก็มีจุดๆจุดๆนี้ก็คือถ้าเราคูณต่อไปอีกมันก็จะมีตัวซ้ำอีกนั่นเองนะคะ ซึ่งเรียกผลคูณเหล่านี้ว่าตัวคูณร่วมนะคะ ดังนั้นตัวคูณร่วมของ 6 และ 9 ก็คือ 18 36 54 นะคะ พิจารณาตัวคูณร่วมตัวใดน้อยที่สุด ซึ่งนั่นก็คือ 18 นั่นเองนะคะ ซึ่งเรียก 18 ว่าตัวคูณร่วมน้อยนะคะ ดังนั้นตัวคูณร่วมน้อยของ 6 และ 9 นั่นก็คือ 18 นะคะนักเรียน ตัวคูณร่วมน้อยเป็นตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดของจำนวนนับใดตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป ตัวคูณร่วมน้อยใช้อักษรย่อว่าครนนะคะนักเรียน 2นะคะการหาตัวคูณร่วมน้อยโดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ตัวคูณร่วมน้อยของ 6 และ 8 นะคะ 1 จำนวนนับที่น้อยที่สุดที่ 6 หารลงตัวนั่นก็คือ 6 หรือ2คูณ3นะคะ 2 จำนวนนับที่น้อยที่สุดที่ 8 หารลงตัวนั่นก็คือ 8 หรือ2คูณ2คูณ2จำนวนนับทั้ง 6 และ 8 หารลงตัวคือ2คูณ2คูณ2คูณ3และก็2คูณ3คูณ2คูณ2คูณ2นะคะ และจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่ 6 และ 8 หารลงตัวนั่นก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ3หรือ 24 นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนดังกล่าว ข้างล่างนี้นะคะ เช่น 6 เท่ากับ2คูณ3 8 ก็คือ2คูณ2คูณ2นะคะครนของ 6 และ 8 นั่นก็คือเอาตัวที่ซ้ำกันมา1จำนวนนะคะ และตัวที่ไม่ซ้ำกันนั้นให้เอามาหมดเลย ก็จะได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ3เท่ากับ 24 นั่นเองนะคะนักเรียน 3นะคะ การหาตัวคูณร่วมน้อยโดยวิธีหารนะคะ หารในที่นี้ก็คือหารสั้นนะคะนักเรียน โดยการหาจำนวนที่มาหารทั้ง3จำนวนได้ลงตัวนะคะ ขั้นที่1นะคะ การ หาจำนวนนับที่หาร8 10 15 ลงตัวนะคะ แต่ครนนี่จะ ต่างกับหรมนิดนึงก็คือถ้าหรมจะต้องสามารถหารได้ลงตัวทั้ง3จำนวนนะคะ แต่ครนนั้นอย่างน้อยต้องหารได้ลงตัว2จำนวนนะคะ ขั้นที่1ก็คือเอา2มาหารก่อนนะคะ2มาหารนะคะ ขั้นที่2นะคะ หาจำนวนต่อนะคะ เพราะว่า4 5 และ 15 สามารถที่จะหารต่อได้นะคะ นั่นก็คือเอา5มาหารต่ออีกได้2จำนวนนะคะ และขั้นที่3ก็คือไม่สามารถที่จะ หาจำนวนนับใดๆมาหาร3และ4ได้ลงตัวนะคะ นอกจาก1จึงเป็นการหารที่สิ้นสุดนะคะ สรุปก็คือตัวคูณร่วมน้อยคือผลคูณของตัวหารและผลหารนั่นเองนะคะนักเรียน จากขั้นตอนดังกล่าวนักเรียนสามารถที่จะเขียนสรุป การหาตัวคูณร่วมน้อยโดยวิธีการหารดังนี้นะคะ นั่นก็คือ เอา 2 มาหารก่อนนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4 5 และ 15 แล้วก็เอา 5 หารต่อ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4 1 และ 3 นะคะ ตัวคูณร่วมน้อยของ 8 10 และ 15 ก็คือ2คูณ5คูณ4คูณ1คูณ3 เท่ากับ 120 นะคะนักเรียน ค่ะ จากที่ครูได้อธิบายมานะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน ในหน้าที่ 28 และ 29 นะคะนักเรียน ในชั่วโมงนี้ก็ขอสวัสดี